เข้าสู่หน่วยที่ 6 นะครับ ภาษาของฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่ นักศึกษาจะได้เรียนรู้ตัว ภาษาที่ใช้ในการจัดการฐานข้อมูลที่เราเรียกว่าเป็นภาษา SQL นะครับ ซึ่งเป็นภาษากลางที่ไม่ว่า ผู้พัฒนาระบบสารสนเทศนะจะ ใช้เทคโนโลยีหรือใช้ภาษาใดในการพัฒนาโปรแกรมของตัวเองเนี่ย เมื่อมีการทำงานร่วมกับตัวฐานข้อมูลนั้นเนี่ย ก็จะต้องมาเรียนรู้และก็เข้าใจ และก็ใช้งานตัวภาษาที่เรียกว่าภาษา SQL เนี่ยในการจัดการร่วมกับภาษาหลักที่เราใช้ในการเขียนโปรแกรมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในหน่วยนี้นะครับนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติในการใช้งานภาษา SQL ตรงนี้เพิ่มเติมเป็นความรู้เพิ่มเติมไปนะครับ โดยในหน่วยนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 6 หัวข้อนะครับที่เราจะมาเรียนรู้กัน อันที่ 1 ก็คือความเป็นมาของภาษา SQL อันที่ 2 ก็คือองค์ประกอบของภาษา SQL แล้วก็มีการ ติดตั้งโปรแกรม XAMPP เพื่อฝึกใช้งานคำสั่ง SQL ผ่านตัว phpMyAdmin นะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้การ รูปแบบภาษาทั้ง 3 รูปแบบนะครับ ก็คือการนิยามข้อมูล การจัดการข้อมูล และก็การควบคุมข้อมูล นะครับ ภาษา SQL เนี่ยเป็นภาษาที่ใช้ในการจัดการข้อมูลของฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะครับ เขาเรียกว่าเป็นภาษาสอบถามเชิงโครงสร้างนะครับ หรือว่า Structure Query Language ที่เราจะย่อสั้นๆว่า SQL นะฮะย่อมาจาก Structure Query Language นะครับ ก็คือเป็นการระบุ นะครับชุดคำสั่งนะครับที่เราต้องการที่จะทำงานกับฐานข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างการเพิ่มลบแก้ไข นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ รูปแบบของ SQL ที่ใช้ในระบบจัดการฐานข้อมูลแต่ละชนิดเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่า นั่นคืออดีตนะครับ ในอดีตเนี่ยนะครับ รูปแบบเนี่ยจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับตัว โปรแกรมนะ แต่ละโปรแกรมระบบจัดการฐานข้อมูลเนี่ยก็จะมีรูปแบบในการ เข้าถึงข้อมูลเนี่ยด้วยภาษาที่แต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับยังไม่เป็นมาตรฐาน นะครับ ก็มันก็จะมีหน่วยงานที่ชื่อว่า American National Standard Institute หรือว่า ANSI เนี่ย ANSI เนี่ยนะครับ ได้กำหนดมาตรฐานของ SQL ขึ้นใหม่นะครับให้เป็นรูปแบบที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ง่ายต่อการเรียนรู้และเขียนโปรแกรม นะครับ แล้วก็เซตว่าทุกๆตัว Database Management System เนี่ยจะต้องรองรับ นะครับ จะต้องรองรับตัว SQL ตัวนี้นะครับ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นความเป็นมานะครับ ก็คงจะ ไม่ได้ อะไรมากนะตรงนี้ก็อาจจะไม่ขอลงรายละเอียดมากนะครับ ก็ให้รู้เอาไว้ว่า ตัวภาษา SQL เนี่ยมีการนิยามขึ้นโดยองค์กรนะครับ ANSI เป็นผู้นิยามขึ้นเพื่อให้เป็นมาตรฐานนะครับ เพื่อให้เป็นมาตรฐานของ ภาษาที่ใช้ในการจัดการฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ นะครับ ที่ไม่ว่าโปรแกรม Database Management System ตัวใดก็ต้องรองรับมาตรฐานภาษาแบบนี้เหมือนกันทั้งหมด นะครับ ไม่ขึ้นอยู่กับโปรแกรม นะครับ เพื่อให้เป็นสากลและก็ง่ายต่อการเรียนรู้เข้าใจและเรียกใช้ในการพัฒนาโปรแกรมนั่นเองนะครับ ภาษา SQL นะครับจะถูกแบ่งโครงสร้างออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน นะครับ นั่นก็คือภาษาในส่วนของการนิยามข้อมูล นะครับ Data Definition Language และก็หรือว่า DDL นะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือภาษาสำหรับ การจัดการข้อมูลนะครับ Data Manipulation Language นะครับ DML นะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือภาษาสำหรับการควบคุมข้อมูลหรือ Data Control Language หรือว่า DCL นะครับ แต่ละกลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มของภาษานะครับ ก็จะมีคำสั่งที่ใช้ในการทำงานอยู่ ก็จะแตกต่างกันไปตามลักษณะของกลุ่ม นะครับ อย่างเช่นภาษาสำหรับนิยามข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคำสั่งกลุ่มแรกที่เราจะใช้นะครับ ในการที่จะนิยามข้อมูลตามลักษณะของ Data Dictionary ที่ได้ออกแบบเอาไว้ ภาษาที่จะใช้กันคำสั่งที่จะใช้กันก็คือคำสั่ง create alter นะครับแล้วก็ drop นะครับ ก็จะเป็นภาษาที่ใช้ในการทำงานกับโครงสร้าง ฐานข้อมูลตาม Data Dictionary ที่ออกแบบขึ้นมานะครับ คำสั่งที่อยู่ในกลุ่มของ DML หรือว่าภาษาสำหรับจัดการข้อมูลก็คือคำสั่ง select update นะครับ insert แล้วก็ delete นะครับ ก็จะเป็นภาษาที่ใช้ในการจัดการกับตัวข้อมูลที่อยู่ในโครงสร้างฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ภาษาในกลุ่มที่ 3 ก็คือภาษาในกลุ่มของการควบคุมข้อมูลหรือว่า DCL นะครับ ก็คือคำสั่ง grant แล้วก็ revoke ก็คือการ มอบหมายสิทธิ์ แล้วก็ ถอนสิทธิ์ ของผู้ที่จะเข้าถึงฐานข้อมูลนะครับ